สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแย้ม
วันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ช่องยิ้มแย้มทีวี วันนี้นะคะ ช่องยิ้มแย้มของเรานะคะ จะมาเตรียมของใส่บาตรในวันพรุ่งนี้นะคะ เพื่อจะถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะคะ อ่าวันนี้แม่จะให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ช่วยคุณแม่ใส่
เรื่องกันก่อน
อ่า จับสิ่งของค่ะ อ่า อย่างละหนึ่งชิ้นนะคะ เอามาใส่ในนี้คุณแม่เลย อ่าหนูยิ้มใส่ปลากระป๋องแล้ว
ไข่อันนี้แล้วก็ไข่อันนี
ลืมขนมค่ะ อ่า
้
ค่ะ
ไข่ข้าว
ใช่ จัดเรียงดีๆลูกจัดเรียงดีๆนิดนึง
แม่จัดเรียงดีๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ รอแป๊บนึง อ่ะอ่ะอันนี้ให้หนูยิ้มหนูแย้มดูแล้วกันนะ ใส่อย่างละหนึ่งนะคะ อ่ะ อ่า ใส่คนละถุงเลย ดูว่าอันไหนยังไม่ได้ใส่
อันนี้ยังไม่ได้ไข่
อ่ะยิ้มใส่เองเลยค่ะ ยิ้ม ยิ้มใส่เองค่ะ จับ จับถุงค่ะ จับถุง อ่า และ อันนี้ใส่แล้วค่ะอ่า
ไข่ปลากระป๋องนมไข่นมนมไข่ไข่ข้าว
ค่ะ อันไหนยังไม่ได้ใส่นะคะ
ไข่ปลากระป๋องไข่ไข่ปลากระป๋องเหมือนกันไข่น้ำไม่ย้ำถือหนักไม่หนักหนัก
ค่ะ ครบแล้วใช่ไหมคะ
หนักยังไม่ครบ
ครบแล้วค่ะ อ่า อันแต่อันนี้หนูยิ้มหยิบหนูแย้มใส่อันนี้ซ้ำกันนะคะ อ่า เราไม่ใส่ซ้ำกันนะ
จะมีอยู่ห้าอย่างอะลูก
อย่าเอานม
จะ
ทั้งหมดมีอยู่ห้าอย่างใช่ไหมอ่าทั้งหมดจะมีอยู่ห้าอย่าง
อ่าเอาใหม่นะ อันนี้ อันนี้ใส่แล้วค่ะ อ่ะ ใส่ถุงใหม่
คือว่าในเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่
วันพรุ่งนี้นะคะ
ไม่ถึงเอง
ในอำเภอเชียงของจะมีการทำบุญตักบาตร
ไม่
ในวันออกพรรษา ซึ่งวันออกพรรษาเป็นวันนี้ใช่ไหมคะ
หนู
แต่อำเภอเชียงของจะมีในวันพรุ่งนี้ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันนี้นะคะ ของที่ใส่บาตร น้ำดื่มนะคะ ปลากระป๋อง
จะเอาถุงอีก
ค่ะ แล้วก็ขนม ข้าว แล้วก็นมค่ะ
อ่ะหนูยิ้มหนูแย้มช่วยแม่หน่อยลูก
อ่า หนูยิ้มหนูแย้มช่วยแล้ว
อืมช่วยแม่ใส่เลยค่ะห้าอย่างนะคะ
อ่า อย่าใส่ซ้ำกันนะ
อย่าซ้ำกันนะลูกหนูแย้มซ้ำกันแล้ว อันนั้นใส่ไปแล้วนี่ข้าวใส่ไปแล้วนี่
ก่อนนะไม่ซ้ำกันนะ
ไม่ ไม่ใส่ยัง
ใส่แล้วค่ะเอาเลือกแต่ปลากระป๋อง
นมใส่ยัง
ยังค่ะใส่ปลากระป๋องกับนมเลย
นะยังไม่ได้ไข่เลยเสร็จแล้วแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่น้ำ น้ำสี กระป๋องนี้จะหมดแล้ว คุณแม่ไม่เจอให้ไหมหรอ
ค่ะเตรียมแล้วไงมา ก็มีอยู่ไงคะ
เสร็จแล้วค่ะ นมจะหมดแล้ว นมเริ่มจะหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ ช่องยิ้มแย้มทีวีของเราก็บรรจุของเสร็จแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปใส่บาตรในวันพรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้านะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มแย้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย